ปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจจะมีตั้งแต่ปัจจัยเสี่ยงที่เราปรับเปลี่ยนได้กับปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ปัจจัยเสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนได้ก็คือ เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถปรับได้เพื่อที่จะลดปัจจัยเสี่ยงลงก็คือความอ้วนนะครับ BMI หรือว่าดัชนีมวลกายเนี่ยมากกว่า 30 ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ อันดับ 2 ก็คือเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งถ้าระดับน้ำตาลในเลือดในขณะที่อดอาหารเนี่ยมากกว่า 126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็อาจจะถือว่ามีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ อันดับ 3 ก็คือความดันโลหิตสูงที่ความดันเนี่ยมากกว่า 140 90 นะครับ อันดับ 4 ก็คือการที่เราไม่ออกกำลังกายนะครับ อันดับ 5 ก็คือระดับไขมันในเลือดที่มากเกินไปนะครับ 6 ก็คืออารมณ์ เช่น ถ้าเรามีความเครียด หรือว่าเป็นกลุ่มที่สเตรสง่าย เครียดง่ายนะครับ เราก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเช่นกันครับ